สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เพจขายรถโตโยต้าเซลล์แม่เขมนะคะ เซลล์แม่เขมจิราค่ะ วันนี้นะคะก็มาส่งมอบรถให้กับพี่ชัดเนาะพี่ชัดก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานผลิตดินต่างๆนะคะ ผลิตดินต่างๆ อยู่ที่สี่แยกสมเด็จนะ หาง่ายๆเลยใช่ไหมคะคุณพี่
หาง่ายครับ
วันนี้ก็ได้มาเอารถนะคะเขาเป็นตัวเองนิดนึงรถนี่กระบะแคปนะคะ ของเราตัวเตี้ยหน้าหล่อของเรานะคะ ไปใช้ในกิจการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆนะคะคุณพี่
ครับโอ้ขอบคุณหลาย
อ่ะ
ๆ ครับ
รีวิวให้พี่ๆน้องๆฟังหน่อยนะคะ ว่าอันเขามาซื้อรถน้ำกันนี่ก็คือว่าเป็นเป็นจังไดแน่
กะประทับใจครับมาเฮ็ดเอกสารกะบ่โดนข้าวเดียวแล้ว
อืม
ขันมาแต่เช้ากะมืออื่นได้เลย
อืม เกินปุยมุ้ย
เออ
ซ้ำซ้ำมือเดียวแล้ว
บาแต่ซอยพี่บาแต่ซอยพี่เข็ม
ว่า
เรื่องเอกสาร
ว่าแต่เอกสารเขาชัดเจน
เขาขอหยังเขาขอหยังให้หาให้เขา
ครับขอยังหาให้
หาขอหยังหาให้นะคะ ก็ลูกค้านี่คือมาเคยมีประสบการณ์ก่อนที่จะมาหาแม่เข็มเนาะเคยไปทำสัญญากับที่อื่นเป็นเป็นเป็นคือจังเฮ็ดกับน้องเข็มบ่ไอ้
บ่คือกันครับมองอื่นโดนแถมบ่รับ
เป็น
ว่าเฮาเฒ่าโพดบ่บ่บ่ขายให้
นู่นนั่นนี่
โน่นนั่นนี่
นู่นนั่นนี่เออนะคะแต่คือว่าสรุป
อยู่นี่เอาเลย
ก็บ่ได้เว้ายาก
บ่เว้ายาก
จ้ะก็คือด้วยการประสบการณ์นะคะหลักการการทำงานของเซลล์เนาะเดี๋ยวมันก็สิมีทางออกหาทางออกให้คุณลูกค้านี่ได้ง่ายนะคะ
ครับ
เวลาออกรถเฮ็ดเครียดเฮ็ดหยังมันก็สิได้ง่ายง่ายๆสิแม่จ้าพี่ๆน้องๆเนาะจังไดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของแม่เข็มไปด้วยนะคะ แล้วก็พี่พี่พี่ชัดฝากฝากร้านไว้น้ำนะจ้า
โอ้
อ่า
สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องการเฮ็ดดินผมมีดินปลูก มูลใส่เดือนมูลด้วงอัดเม็ดใบไม้มัก มีถึงสอนพร้อม
อืม
สอนให้เฮ็ดพร้อม
อืม
คันบ่อยากเฮ็ดกะไปซื้อของผมมาติดยี่ห้อขายเลยก็ได้
จ้ะ
ง่าย มีผลงานให้เห็นไปเยี่ยมชมกันได้เด้อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ห้า สาม เก้า แปด เจ็ดเด้อครับ
โอเคค่ะ
ครับ
พี่ๆน้องๆนะคะจะติดต่อพี่ชัดกันไปตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ
ได้ได้
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block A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 , block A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 , block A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 , block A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 . Ba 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 ba. Block it, everybody, just like that. Walk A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 , walk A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 , walk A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 , walk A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 , ba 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 ba. Block it, everybody, just like that.